อยู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียงในใจของคนอื่น
คิดเหรอว่าฉันจะรักแกจริงๆไว้ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการแกโอนบ้านโอนรถให้ฉันแล้วเนี่ยฉันก็ทิ้งแกละ <laughs>
ไอ้สารเลวที่แท้แกก็มีแผนชั่วนี่เอง
ตั๊ก คุณเป็นไรเนี่ย คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ คุณยังอยากแต่งงานกับผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เออไม่แต่งแล้วเว้ย
ไม่แต่ง ถ้างั้นค่าบ้านค่ารถค่าอยู่ค่ากินฉันก็หายไปหมดเลยอะดิ เดี๋ยวสิที่รัก ที่รักเป็นไรอ่ะเป็นเมนเหรอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
โอ้ยคู่หมั้นที่ฉันจ้างมาได้มาทิ้งกลางคันซะงั้นฉันจะหาอะไรมาหลอกคุณปู่ดีวะเนี่ย
คุณกำลังหาคนแต่งงานกับคุณใช่ไหมคะ ฉันจะแต่งกับคุณเองค่ะ
ตัก ตักนี่จะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย อะไรวะ
ข่าวด่วนข่าวด่วนในที่สุดบอสของเราก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วโว้ย
ระหว่างเราอ่ะ คือการแต่งงานตามสัญญาเท่านั้นนะจากนี้ไปผมจะให้คุณสัก สองแสนบาทต่อเดือนแล้วกัน คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยืนยันกับครอบครัวของผมและเพื่อนของผมก็พอ ว่าคุณคือภรรยาของผม คุณลองอ่านสัญญาก่อนก็ได้นะ ว่ามีปัญหาตรงไหนไหม
ไม่อ่านค่ะ ตกลง สองแสนนะคะ คุณนี่ใจดีจังเลยอะค่ะ
ไอเราก็เสนอไปซะสูงเลย ถ้าเกิดเธอชอบเราขึ้นมาเพราะเราเปย์หนักจะทำยังไงดีเนี่ย การเป็นคน perfect นี่มันเหนื่อยจริง
ฮะ ที่แท้ก็เป็นพวกหลงตัวเองนี่เองอะ เออฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เธอต้องตะลึงในความหล่อของเราแน่เลย
ไอ้หน้าหล่อนี่หลงตัวเองชะมัดเลย แต่ก็ หล่อจริงๆนั่นแหละ ขอโทษค่ะ
มาคุณ ดื่มอะไรร้อนๆก่อน
ไม่คิดว่าเขาก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ
ฉันใส่ใจขนาดเนี้ย ต้องซาบซึ้งมากแน่ๆ ทั้งหล่อทั้ง take care ดีนะเนี่ยเรา คุณเป็นไรไหม
<coughs> สวัสดีค่ะคุณสามี
ผมอยู่ห้องผู้บริหารน่ะวันนี้เราต้องพบลูกค้าคุณขึ้นมาหาผมหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะฉันกำลังไป
อยู่ไหนวะ <coughs> ตั๊ก ในที่สุดฉันก็เจอเธอสักทีนะ
นี่ทำบ้าอะไรเนี่ยปล่อยนะ
ทุกคน ดูไอ้ผู้หญิงหน้าเงินคนนี้สิ กินก็กินกับฉัน อยู่ก็อยู่กับฉันใช้ก็ใช้กับฉันคบกับฉัน แต่ดันไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น
เฮ้ย จริงปะเนี่ยทำไมเป็นคนแบบเนี้ย เป็นผู้หญิงหน้าด้านมากเลยอะ
นี่คือเงินทั้งหมดตลอดสามปีที่ฉันจ่ายให้เธอ เอาคืนมาด้วยนะ
ค่าน้ำแข็งยี่สิบ ค่าส้มตำสี่สิบบาท อังเปายี่สิบบาทในวันครบรอบ กัน ทั้งๆที่คุณเนี่ยเป็นคนมาเกาะฉันกินแท้ๆคุณไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินด้วยซ้ำอ่ะ ก็เพราะว่าไม่มีฉันไงคุณก็เลยตกอยู่ในสภาพแบบนี้ แหม นี่กะจะมาหลอกแต่งงานกับฉันเพื่อหวังที่จะได้รถแล้วก็ได้บ้านของฉันอย่างนั้นหรอ นี่ไม่ละอายใจตัวเองบ้างเลยยังไงไอ้หน้าตัวเมีย
ปากไปเลยนะ ตกลงแกจะจ่ายไม่จ่าย
อย่าหวังเลยฉันไม่จ่าย
ไม่จ่ายใช่ไหม ไม่จ่ายใช่ไหมได้ไม่
เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง
แหม หาผัวใหม่ได้ดีนี่ ดีจริงๆเลยนะที่เจอพวกคนรวย งั้นก็จ่ายมาดิ
เดี๋ยวก่อน ในเมื่อจะคิดเงินแล้วเนี่ย งั้นเราก็มาคำนวณกันให้ดีๆเลยดีกว่า รองเท้าที่คุณใส่อยู่เนี่ย สามพันเก้าร้อย นาฬิกาก็ หกพัน แล้วก็กางเกงในที่ฉันซื้อให้คุณเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ สองแสน หักออกอีก สองหมื่น คุณก็ยังต้องจ่ายให้ฉันอีกแสนแปดอยู่ดี ไหนอะโอนมาสิ
พูดบ้าอะไรเนี่ยมีหลักฐานหรือเปล่า
บันทึกการโอนเนี่ยฉันเก็บไว้หมดเลย แล้วฉันก็สามารถออกใบกำกับสินค้าให้คุณได้ทั้งหมดเลยนะ เอาปะล่ะ
อ้าวคดีพลิก ถ้าคุณไม่มีเงินมาจ่ายคืนภรรยาผมแล้วก็ เตรียมตัวพบกับทนายผมได้เลย แล้วผมจะฟ้องคุณในข้อหาหมิ่นประมาทภรรยาผมด้วย ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ เกือบเสียเงินแล้วไหมล่ะ ว่าแต่ เมื่อกี้เราโคตรเท่เลยว่ะ
ในนี่หลงตัวเองชะมัดเลย แต่ก็น่ารักอ่ะ
ขอบคุณนะ ที่ชมผมว่าน่ารักอะ
นี่นายได้ยินเสียงในใจฉันเหมือนกันเหรอเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ใครบอกว่าฉันไม่มีแฟน
งานพรุ่งนี้เนี่ยแกก็พาแฟนแกมางานวันเกิดฉันด้วยสิ
อืมเอาสิ แล้วฉันจะไปหามาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยด้วยผม ทำอะไรของพี่เนี่ยคืนถ้วยโบราณสมัยสุโขทัยมาให้ผมเลยนะ
อ๋อน้องพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจอะพี่ขอโทษ เอ๊ะ เดี๋ยวนะนั่นมันถ้วยของน้องเหรอราคาเท่าไหร่อะ
หนึ่งจุดสี่มั้ง
ฮะ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์เองเหรอ ถูกมาก อ่ะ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  พี่ให้ไปเลยหนึ่งร้อยบาท เอ่อพอดีว่า พี่มีเรื่องอยากให้น้องช่วยหน่อยนะพรุ่งนี้อ่ะพี่ต้องไปงานวันเกิดเพื่อนเขาบอกให้พาแฟนไปด้วย พี่อยากให้น้องไปเป็น
มันไม่ดีมั้งพี่ถึงผมจะไม่ปฏิเสธว่าคบคนแก่ได้แต่ว่าให้ผมแนะนำลูกน้องผมให้เอาไหมพี่
<laughs> นี่น้องน้องคิดอะไรอยู่เนี่ยพี่อ่ะไม่ได้อยากให้น้องไปเป็นแฟนของพี่แต่พี่อยากให้น้องไปเป็นลูกของพี่ได้ไหม อ่ะ นี่ พี่ให้เพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยบาทไปเช่าชุดสูทมาด้วยนะพรุ่งนี้พี่จะขับรถหรูมารับที่นี่โอเค บาย
คุณหนูครับ คุณหนูเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศทำไมออกมาเที่ยวเล่นแบบนี้ครับวันพรุ่งนี้ผมเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับคุณหนูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ฉันไม่ว่างมีคนจ้างฉันให้ไปเป็นลูกชายสองร้อยเลยนะจะเชิญฉันไปกินข้าวที่ร้านอาหารด้วยพรุ่งนี้นายมาด้วยนะเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องคู่รักให้นายเอง
อือหือ นี่ชุดสูทของเธอเหรอเนี่ยเวอร์ไปปะเนี่ย
นี่เหรอรถหรูของพี่อะ
อ้าวทำไมอ่ะเท่จะตายรถหรูเปิดประทุนสามร้อยหกสิบองศาเท่เกินต้าน
ผมยังไม่เคยนั่งรถสองล้อมาก่อนเลยนะพี่
โอ้ยเด็กนี่เรื่องมากจริงๆเลยเอารีบใส่หมวกแล้วขึ้นรถใส่ไปไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เฮ้ย
นี่พวกเธอวันนี้เนี่ยฉันชวนอดีตดาวโรงเรียนของเรามาด้วยนะยายมะนาวไง
ดาวโรงเรียนอะไรกันชีวิตมันตอนนี้ยังสู้แกไม่ได้เลยแฟนแกก็ดีด้วย
ใช่แกเมื่อกี้เนี่ยนะฉันเห็นมะนาวอยู่ข้างนอกด้วยขับรถมอเตอร์ไซค์มาพาลูกหาที่จอดอยู่เลยแก
ขอโทษนะทุกคนที่มาสายพอดีรถติดนะ ไปนั่งก่อน
มะนาวนี่แกขับรถมาเหรอขับรถอะไรอ่ะ
อืมก็แค่รถ
รถหรูเปิดประทุนสามร้อยหกสิบองศาครับ
โอ้โหขี่โมซะด้วยขี่มอไซค์มาก็โมให้เป็นรถหรูไปซะได้นี่มะนาวนี่แกไปเอาไอเด็กคนนี้มาจากไหนเหรอแล้วแฟนแกล่ะแฟนแกไม่มาหรือไง
เออ สามีฉันติดธุระน่ะ ส่วนเด็กคนนี้เป็นลูกของฉันเอง
ฮะ นี่แกมีลูกแล้วเหรอเนี่ย แล้วชุดที่ลูกแกใส่เนี่ยก็คงจะไปเช่าเขามาในราคาหลักร้อยใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ผมไม่เสียเงินสักบาทเลยครับ โห หมูกรอบน่ากินจังเลย ยังไม่เคยกินเลยอะ
เออ มะนาว นี่ถ้าแกไม่มีเงินเนี่ยแกก็บอกมาตรงๆสิดูสิเนี่ยลูกแกคงจะหิวน่าดูเลย
ใครบอกว่าผมไม่มีเงินกิน ผมก็แค่เลี่ยนกับอาหารทะเลห้าดาวแค่นั้นเอง ของพวกเนี่ยแม่บ้านที่บ้านไม่ค่อยให้ผมกินหรอกครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์
ดูสิ เด็กหิวข้าวจนพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
นี่ เลิกโม้ได้แล้ว
อ่ะ นี่ ฉันมีคนจะแนะนำให้แกรู้จักด้วย นี่ก๊อฟแฟนฉันเอง
เน่ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะก๊อฟเนี่ยเขาเป็นถึงบอสบริษัทเก้าเก้าหนึ่งเลยนะ
เปล่า มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก
บอสใหญ่ ใครเขาใส่นาฬิกาปลอมกันล่ะครับ
เอาไอเด็กนี่ พูดบ้าอะไรของแกฮะ นาฬิกาเนี่ยฉันซื้อมาตั้งห้าล้าน แกมาพูดเป็นของปลอมเดี๋ยวก็เจอดีเลยเด็กนี่
เพราะนาฬิกาเรือนนี้มีขายแค่เรือนเดียวในโลก และของแท้ พ่อผมซื้อไปแล้วครับ
สามีฉัน ใครวะ
สามีเธอเนี่ยนะเป็นใครเหรอมีปัญญาซื้อนาฬิกาแพงๆแบบนี้ด้วย หรือว่าเรือนที่เขาใส่เนี่ยมันจะเป็นของปลอมอย่างนั้นเหรอ
พ่อของผมก็คือ บอสของบริษัท เก้าเก้าหนึ่ง ชื่อคุณเทนสลันไงครับ
นี่มะนาวไอเด็กนี่เนี่ยมันก็ตลกจริงๆเลยเนาะ แฟนของฉันตั้งหากล่ะที่เป็นบอสของบริษัทเก้าหนึ่ง
นี่หนู โดนหลอกมาหรือเปล่าฮะ
โอเค งั้นก็เรียกไอเทนของแกมาหน่อยสิมาให้ทุกคนเขาได้เห็นหน้าหน่อย ว่าบอสตัวจริงเนี่ยเขาอยู่นี่ตัวปลอมอย่างมันเนี่ยคงไม่กล้ามาหรอกมั้ง
ใครบอกว่าฉันไม่กล้า
เนี่ยเหรอแฟนมะนาวอ่ะ แต่จะว่าไปเนี่ยก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
หล่อไปก็ไม่มีประโยชน์ หลอกคนอื่นเขาไปทั่ว ยังจะมาหาว่าตัวเองเป็นบอสบริ